เอา นี่มาจอดปั๊มไอจอดปั๊มน้ำมันเอา เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปเศรษฐี เยอะแยะ <laughs> ไปไปถ่ายกับเขาทำไม เขาไม่ได้จะถ่ายด้วยสักหน่อย ดูอ่ะ
เกินไปบนนะ
<laughs> นี่ค่ะดู เอฟ ซี เสียตีนะคะ เอฟ ซี เสียตีกับพี่เอื้องนี่พี่เอื้องช่างภาพถ่ายรูปให้ เอา ยัง นี่ค่ะสีเหลืองสวยงาม
ติดใหม่ด้วย
มีเอ็นใหม่นะเป็นไฟตัวใหม่ด้วยนะคะเป็นไฟตัวใหม่ ดูด้านข้าง เอา ด้านข้างด้านข้างดูไฟ นี่ดูไฟเป็นไฟตัวใหม่นี่ค่ะโฉมใหม่นะคะของรถเสียตีสีเหลืองยังสวยเอาเพ้นข้างๆแบบ สวยมาก
มาเออ
อะไร
แล้วทำไมบอกมันติดไว้หน้าทำไม
โอ้ย
ผมขยับบอกไม่ได้
นั่งทับพัดลม
เพราะว่าไฟฟ้ามันเสีย
โอ้อีหลีว่าดูแต่เอี่ยว
ทางขวาด้วย
นี่เอฟซี
สาว ไปอาบตู้เย็น
เออ แต่เอียวแต่เอียว
เขาไม่บ่ายเขาจอดไฟแดงมาปุ๊บเขาไม่บ่ายเลยเหรอ
อะไรวะอะไรนะ
คลิปเมื่อกี้อะถ้าลงปกติไม่ลงเรียวมัน
อะไร
เยี่ยวราดเนาะ
โอ้ยดูมือไป
สาวๆบ๊ายบาย ปากเด้อ ไม่อาบตู้เย็น
เออ
เอือ
ไวนักแต่เอี่ยวนะไวนัก
เอือ
ไวครั้ง
ลองตี
แต่เอียวอะโชคดีแล้วได้
ไปเที่ยวไปเที่ยวไหนครับ
โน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  เดือนผู้สาวผู้สาวก็ได้
ตรงเลยตรงหมู่บ้านปริศดา
เดี๋ยวค่อยคุยกันค่ะคุณว่าห้วย นี่นี่ตรงช่องนี้นี่ นี่ไง
ถึงแล้วนะคะนี่เรือนราชาหมูกระทะ อ้าวเดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกันวันนี้ เรามากับ เศรษฐีพี่เอื้องไปกินหมูกระทะ ร้านแบบอยู่ในหลืบอ่ะ สุดจัด ร้านสวยมาก ใช่ไหมช่างเอี๋ยว
เออ
อ้าวร้าน ร้านสวยมาก อ่ะเดี๋ยวเราล้างมือก่อนนี่ค่ะพี่เอื้อง เดี๋ยวหันหน้ามาดูสิเตียว
เฮ้ย
ดูช่างเอี๋ยวทำ
เอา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 ไว้ก่อนตต่อยเลยทีนึงค่ะ
หาเรื่องนี่มาถึงนี่หาเรื่อง ดูคนเยอะเยอะมาก
น้องคะกระทะนี่มันแข็งไหม มันแข็งไหม เบียร์วิลีลา
มาแล้ว หมูกระทะเอาโอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ย่างหมูกระทะโกนนะคะ ไปค่ะ เอฟ ซี ขออนุญาต ช่างเอียวทำอะไร ดู เหมือนจะหนาวมากเลยเนาะ
พี่เอาค่ะ
<laughs> เหมือนจะหนาวมากเลยดูนะ เอาผ้าพัน
จริงได้
อ่ะร้านเยอะคนแน่นมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไป ใส่หมูกินก่อน
อันนี้อะไรวะ เนื้ออะไรอ่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย